แฮ่ต้อนรับสู่ช่วง Very มีเรื่องเล่าค่ะ กุ๊กกุ๊กกู
ก็คือเป็น EP หนึ่งเรื่องเรื่องผีที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ใช่
ออเดิร์ฟด้วยการเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับการเดินทางมากๆแต่ว่ายังไม่ใช่ต่างประเทศ ยังอยู่ในประเทศไทย
เกริ่นก่อนว่าเรื่องเนี้ยมันเป็น story ที่เกิดตั้งแต่แบบ เด็ก มาก แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จำได้เพราะว่าเรากลัวแบบกลัวขนหัวลุกมากๆ เหตุเกิดที่ เอ่อสนามบิน ในกรุงเทพสนามบินหนึ่ง ซึ่งณตอนนั้นน่ะ สนามบินเนี้ยเขาใช้เป็นสนามบินหลักในการเดินทาง แต่ว่าเราไม่ได้เดินทางเส้นอินเตอร์เราอะบิน domestic
อืม
วันนั้นจำได้เลยว่า take flight เอ่อกลับมาจาก จังหวัดในโซนภาคอีสานกลับมากรุงเทพปุ๊บ แล้วที่บ้านเนี่ยเขาก็รอกระเป๋าตรงสายพานกระเป๋า แต่ว่าเราอะ ปวดห้องน้ำมากเราก็เลยแบบเอาวิ่งมาเข้าห้องน้ำก่อน แล้วพอเข้าห้องน้ำปุ๊บ คือถ้าเกิด ใครใครนึกสนามบินออกสมัยก่อนเนี่ยสายพานกระเป๋าตรงที่ตรงกลางใช่ไหมแล้วมันจะมีห้องน้ำอ่ะสองฝั่งก็แบบ
อ่าริมริม
อ่าริมริมแบบสองปีกซ้ายขวา แต่เราอะจำไม่ได้ว่าเราอะเข้าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา แต่มันเป็นฝั่งที่
อืม
คนไม่ค่อยเข้า
อืม
ไม่รู้ทำไมเออเราก็แบบเออก็เข้าอันเนี้ยแหละแล้วก็วิ่งเข้าไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เข้าห้องน้ำปุ๊บเข้าไปในห้องน้ำที่มีชักโครกที่เป็นห้องน้ำย่อยแล้วแล้วก็ทำธุระตืดตืดตืดแล้วด้วยความที่เป็นเด็กมันเราก็แบบนั่งกอดอกก้มหน้าอย่างนี้พอทำ
ปวดหนักหรือปวดเบาเนี่ย
ปวดเบา
อ๋อเบา
ปวดเบาปวดเบา
เบา
แล้วพอทำธุระเสร็จจะเงยหน้าขึ้นมาเราเห็นเป็นคนแก่วิขนลุกเฮ้ยขนลุกจริงเพราะว่าเรื่องนี้เป็นแบบน่าจะเป็นเรื่องผีเรื่อง แรกๆที่เจอตั้งแต่เด็กอะกลัวโอ้ยังกลัวอยู่อะใช่เป็นเรื่องแรกที่จำความได้แล้วแบบเป็นเป็นคนแก่คือไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะจิตปรุงแต่งหรือเปล่า
แบบ เป็นเรื่องแรกที่จำความได้อะไรอย่างเงี้ยป่ะ เฮ้ยตุงแปง
จิตปรุงแต่ง <laughs> พอเงยหน้าขึ้นมาเป็นเป็นคนแก่ที่แบบ ยืนยืนแล้วเอามือประสานกันอย่างเงี้ย
จำจำได้ไหมว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงผู้หญิงเพราะเราอะจำได้แน่ๆว่าเขาอะผมผม
หรือว่าอ๋อเป็นรู้
ขาวหยิกยาว ตกใจแล้วคือด้วยความเป็นเด็กเราก็แบบ
อ่า
สิ่งนี้คืออะไรแต่คือที่แน่ๆรู้ว่าผีแน่นอนแล้วพอเงยหน้าขึ้นมาหมดอะเขาไม่มีหน้าแต่เป็นเนื้อแบบ เป็นย่นอะ
อืมอืมอืม
กลัว กลัวมากเลยอะ
คือคือรู้ว่าเป็นย่นแต่คือไม่มีหูตา
เออ ไม่มีแบบไม่ไม่มีเครื่องหน้าเลยคือแบบน่ากลัวมากแล้วพอเราเห็นเราก็แบบ
จะ
ช็อกแต่ว่าด้วยความเป็นพลเมืองดีหันไปกดน้ำ <laughs> ก็หันกลับมาแล้วเขาก็ไม่มีแล้วเปิดประตูห้องน้ำออกมาแล้วก็เจอป้าที่แบบรอเราเข้าห้องน้ำข้างนอกพอดีแล้วเราก็น่าจะแบบสั่นแบบร้องไห้แล้วเขาก็ถามว่าเป็นอะไรเป็นอะไรเราก็บอกเอาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาก็แบบโอ้ไม่เป็นไรแล้วเหมือนคืนนั้นเราก็เราก็ไม่นอนแบบมันมันก็นอนไม่ได้อะเด็กพ่อก็เลยเอาแบบ
อืม อืมอืม
สร้อยพระมาให้ นี่คือความทรงจำที่มีที่มีต่อสนามบินนั้นๆน่ะแล้วแบบ
อืม
อย่างจนตอนเนี้ยถ้าเราจะต้องเข้าห้องน้ำที่สนามบินนั้นโดยเฉพาะตรงโซนรับกระเป๋าอะเราไม่ไปคนเดียวจนถึงแบบอายุเท่าเนี้ย
อืม
ถ้าใครเคยมีประสบการณ์ที่สนามบินแห่งนี้ก็คอมเมนต์แชร์ไง
เออมาเมนเล่าได้อยากรู้เหมือนกัน
เออมาเล่าให้ฟังหน่อย กลัวมากนี่แหละค่ะ story แรกนะคะแล้วก็ใครอยากฟัง story ต่อไป
ก็คอมเมนต์มานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อที่อาจจะมี EP สอง สาม สี่ก็ได้ใครจะไปรู้